อ่ะ
อ่ะได้ข่าวว่าเราออกจากกรุ๊ปไลน์หมดเลยใช่ไหมคะ
เออ
ครับผมก็จริง
เอ้ย
ๆก็
จริงๆวันนั้นเราถ่ายละครค่ะ
ใช่
ใช่ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ประเด็นคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะพูดง่ายๆแต่ก็ไม่อยากมีปัญหาอะไรก็เลยออกมาก่อน
ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะเราก็ทำงานต่างคนก็ต่างทำงานไม่ได้ไปสนใจอะไรนะ
ทำไมเราไม่เลือกที่จะเป็นตัวกลางเคลียร์ล่ะคะ แต่เราออกมาเลย
ก็
อุ้ยจริงๆเรื่องหนูว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับพี่หมากกับมิ้นท์ค่ะใช่
มันเป็นเรื่องคนสองคนนะ <laughs>
ทุกคนก็เป็นแค่กำลังใจให้กันไง
เราก็ให้กำลังใจกันไปให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายดีกว่าเพราะยังไงก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
แต่เหมือนก็มี มีข้อความของณเดชน์นะคะที่ถามว่าใครหรืออะไรยังไงตอนที่มา
ก็ผมไม่รู้เรื่องไงผมถามว่าใครพี่อะไรเงี้ยเออ
จริงๆอันนั้นนานแล้วด้วย
อืมตอนแรกรู้ข่าวตกใจไหมคะว่าเพื่อนทะเลาะกัน
ได้ถาม
อืมก็นิดนึงครับผม
จริงๆเรารู้ไหมคะว่าต้นสายปลายเหตุคืออะไร
ไม่รู้เลย
มีสอบถามเลยคะเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ถามไม่ไปถามหรอกครับผมใช่
เรามีละไลน์ไปแบบคุยส่วนตัวไหมพอหลังจากเกิดเรื่องแล้วอะ
ก็ยังก็จริ่งๆก็ยังยังไม่อยากไปพูดหรือว่าอะไรก็ก็ให้ทุกอย่าง
ไม
เด็ดมองกล้องเนาะ
เขาได้แบบว่าอธิบายกันเองหรือว่าเคลียร์กันเองก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยมามามาเป็นกำลังใจให้กันเพราะอย่างไรยังไงก็เป็นเพื่อนกันที่ทำงานกันมาอยู่แล้วครับผมทั้งสองฝ่ายเลย
แบบนี้เรียกว่าแก๊งแตกได้ไหมคะกรุ๊ปลงกรุ๊ปไลน์แบบกระเจิงหมด
อืมก็ไม่นะครับผมใช่ครับ
ไม่หรอกค่ะใช่ ยังไงทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็คงให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอด
ครับ ครับเอาหน่าชีวิตมันก็ต้องมีปัญหามาบ้างก็แก้ไขกันไปแล้วก็สุดท้ายก็กลับมาเจอกันอยู่ดียังไงก็อยู่ช่องเดียวกันทำงานด้วยกันเดินทางสายเดียวกันอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ ใช่
อย่างก่อนหน้านี้ก็
คือเรายังไม่ได้คุยกับทั้งคู่ว่ารู้สึกยังไงใช่ไหมคะ
ก็ยังครับผมอย่างที่บอกไม่ยังไม่คุยยังไม่คุย
กลัวตอนต่อไปจะต่อกันไม่ติดอีกไหมคะกลุ่มเรา
อืมก็ต้องรอดูไปครับผมนะ
อืม
อืมอย่างก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่ายาย่าแบบว่าเป็นสี่สาวไปทานข้าวกันแต่ไม่มีมิ้นท์เออเขาก็
ฮะรอดูไปเรื่อย
อืมว่า
เลยยิ่งโยงมาว่าแบบทะเลาะกันหรือเปล่า
อุ้ย คืออืมด้วยด้วยเหตุการณ์ที่มิ้นไม่อยู่ในประเทศไทยค่ะมิ้นงานแบบฮอตมากช่วงนี้ก็เลยแบบว่าเอ่อหนูอยู่ใกล้บ้านใกล้กันสองคนด้วยค่ะก็เลยอาจจะไม่ได้ไม่ได้เจอกันครบสี่คน
อืม
แล้วอย่างมิ้นท์กับคิมล่ะคะเขายังโอเคกันอยู่
โอเคค่ะคือคือ มันเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเกี่ยวกับพี่หมากกับมิ้นค่ะเพราะฉะนั้นจะไม่เกี่ยวกับคนอื่น
อืม
อืมอย่างคิมก็ไม่ได้แบบเข้าข้างหมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่หลัง
ทุกทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดค่ะ
แต่หลังจากที่เราลงรูปไปมิ้นเขาก็มีน้อยๆเนาะขึ้นโพสต์ว่าแบบเกี่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเราได้ดูไหมคะ
ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
อืม
อยากให้เรื่องนี้จบออกมาแบบประมาณไหนดีคะ
ก็จริงๆอยากให้จบด้วยการเข้าใจกันนะครับผมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาเราก็อยู่คนนอกนะผมก็เป็นคนนอกผมก็ไม่รู้เรื่องข้างในเราทุกคนเป็นคนนอกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามดูด้วยกันว่าจะเป็นยังไงก็ให้กำลังใจกันทั้งสองฝ่ายเพราะเราก็ไม่รู้ว่าความเป็นจริงคืออะไรอะไรเป็นอะไรก็ยังไงก็เอ่อให้กำลังใจกันดีกว่านะครับผมใช่
ในกลุ่มเด็กๆเพื่อนๆเราจะนัดคุยกันไหมครับ
จริงๆแล้วก็คุยกันนะครับผมก็อาจจะมีกินข้าวกันบ้างไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างแล้วแต่ว่าใครว่างใครไม่ว่างกันอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะอือฮึ แต่ด้วยด้วยการที่แบบว่าทุกคนทำงานตลอดเวลาค่ะก็จะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นกลุ่มที่กลุ่มที่แบบว่าคุยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีเวลาเจอกัน ใช่ใช่ไม่ได้คุยกันทุกวัน
อย่างคนอื่น
นานๆจะคุยกัน
อย่างคนอื่นๆที่คุยกันมีการพูดคุยถึงเรื่องว่าจะช่วยสองคนนี้ยังไงหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ จะ
ก็ยังยังยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น
หนูว่า หนูว่าเขาต้องเคลียร์กันกันกันสองคนใช่
ใช่ใจเย็น
เหมือนจริงๆปัญหานี้มันเป็นปัญหาเรื้อรังมาก่อนหน้านี้เนอะเรารู้ไหมคะว่าเขามีปัญหากันมาก่อน
ๆอืมไม่ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วอย่างเรากับแม่มินเองเราโอเคกับคุณแม่ดีไหม
ก็ผมก็ก็เจอคุณแม่ก็หวัดดีปกตินะครับผมก็ไม่ไม่มีอะไรครับกับคุณแม่ครับผมใช่ผมไม่มีอะไร
หนูหนูก็ไม่มี
ไม่ทราบเรื่อง
ไม่มีไม่มีวันนั้นก็ยังไป Happy Birthday บ้านย่ากันอยู่เลยครับผมแม่มิ้นท์กับน้องมิ้นท์กับพี่กี้อะไรด้วย
ใช่ค่ะแม่คุณแม่ก็มาด้วย
คือก่อนหน้านี้สถานการณ์ในกลุ่มก็ยังคุยเล่นกันปกติใช่ไหมครับแบบก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์
ใช่
ปกติปกติค่ะแต่แต่
ก็ปกติเป็นปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไร
อย่างที่บอกอะค่ะคือกลุ่มนี้ก็ทุกคนทำงานกันค่ะก็นานๆทีจะแบบว่ามาคุยกัน
อืม
คือบอกว่า เออเพื่อนเพื่อนคนอื่นๆก็ไม่ค่อยรับรู้ปัญหาตรงนี้ของสองคน
จริงๆเรื่องปัญหาหรือว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ยเราจะไม่เคยคุยกันแม้กระทั่งในกลุ่มในไลน์หรือว่าอะไรก็ตามอย่างเช่นเอ่อผมกับญาญ่าเนี่ยถ้ามีปัญหาหรือว่าเรื่องส่วนตัวอะไรกันก็ไม่ได้คุยกันเราจะคุยกันเรื่องที่สบายใจคุยเรื่องที่ผ่อนคลายกันมากกว่า
เราจะคุยกันนอกรอบมากกว่าใช่ไหม
ใช่ เอ้ย
อุ้ย
ในกลุ่มปกติเรา
อ๋อ
<laughs> เออ
ในกลุ่มปกติเราเคยเห็นหมากใช้คำหยาบขนาดนี้ไหมคะ
เออ ก็ไม่นะแต่ว่าเออ
แต่เราก็เป็นเพื่อนกันเราก็ชิวๆกันอยู่แล้ว
เออ
หลังจากนี้เกี่ยวกับความไว้ใจเพื่อนของเพื่อน
ผู้ชายผู้ชายก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยนะ ครับผม
มันจะเป็นยังไง
อะไรนะพี่
ความความความ
อืม
หลังจากนี้
ไว้ใจระหว่างใจกับเพื่อน
เอ่อจริงๆแล้วเพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนอยู่นะครับผมเราก็ให้กำลังใจกันไปมีอะไรที่เราแนะนำกันได้ที่เราเอ่อ ติชมกันได้เราก็ทำครับผมอะไรที่เอ่ออะไรที่เราบอกกันได้ก็บอกอะไรที่บอกไม่ได้เราก็ไม่บอกครับผมก็ความเป็นเพื่อนมันมีหลายอย่างนะอ่าเราก็เหมือนกับเพื่อนกันก็สอนกันได้บอกกันได้ครับผม
แล้วสถานการณ์ตอนความรักของเราตอนนี้ล่ะคะพี่
ตัดฟิล
นี่เคอร์ฟิวเหรอสถานการณ์
เออ
ก็ดีครับมันไม่มีอะไรครับผมก็ถาม
ก็ดีคือ ก็ดีก็คือความรักของเราตอนนี้
ความรักของเราความรักของเราแล้วก็ดีเหรอ
ฮะ
ก็ดีใช่ไหม
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่า ดีครับผมดีดีครับดีไม่มีอะไร
แต่ตอนนี้ก็ทำงานกันไปเรื่อ
ทำงานไปเรื่อยๆครับผมครับผมก็ยังถ่ายรอยฝันอยู่เลยฮะตอนนี้ยังไม่ปิดกล้องเลยใกล้แล้วครับใกล้แล้วจะได้
ยๆ
แล้วเขาเรื่องละครเฉยเลยว่ะ
ชมกันแล้วครับ อ่าก็ทำงานเจอกันบ่อยครับผม
ยังแบบว่าควงกันไปทานข้าวเป็นสองครอบครัวอยู่ไหมคะตอนนี้
ก็ก็มีบ้างครับมีบ้าง
ถ้าถ้ามีโอกาสค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าทำงานด้วยกันแบบเสร็จดึกหรือว่าใกล้ๆบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีหนังสือก็สิบลงภาพเราเหมือนกำลังเดินกันอยู่แล้วเขียนประมาณว่าปิดไม่มิดนะเดทกับมาอ่า
อ่า อ๋อนั้นที่สนามบินฮะ
อ่าอ่าไปไหนกันคะ
ไม่มีอะไรไปทำงานกันมา
สองคน
อ่าผมไม่ดูอยู่ ใช่
ไปสองคนเหรอคะ
ใช่ ไปไปไปกับทีมงานด้วยครับใช่ครับใช่
นั่งด้วยกันปะคะ
ก็แล้วแต่เขาจัดซีทให้ครับ
ก็คือด้วยกันเนาะ
แล้วที่เขาจัดให้เป็นยังไง
ฮะ อะอะไรนะพี่
แล้วที่เขาจะให้เป็นยังไง
พี่สอนให้เป็นไง
ส่วนมาก เป็นเป็นกลุ่มๆเป็น
ก็ก็บางทีก็ ก็ให้แม่นั่งกับแม่บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เออนั่งกับน้องบ้างอะไรเงี้ยจะได้คุยกันเลย
เอาแผนเกี่ยวกันไหมคะเอาแผนเกี่ยวกัน
ไม่มีอะไร คนเขาก็นั่งกันเต็มอยู่ อืม